สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการชัดๆทีมเดียวครับก็วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับผม อ่าก็เป็นการพบกันระหว่าง Atalanta กับ Udinese นะครับจริงๆมีคู่อื่นที่น่าสนใจอีกหลายคู่แต่เรื่องของเรื่องคือคอนเซปต์รายการของเราชัดๆทีมเดียวก็คือให้แค่ คู่เดียวและทีมเดียวเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลือก Atalanta กับ Udinese สองออ่างมาเจอกันนะครับกัลโช่เซเรียอา ก็วันนี้สนนราคาอยู่ที่ Atalanta เป็นต่ออยู่ที่ชั้นถึงชั้นครึ่งนะครับเป็นกำแพงค่อนข้างสูงพอสมควร นะครับชั้นกว่าๆแบบนี้ครับดูแล้ว Atalanta น่าจะปีนไหวเพราะอูดิก็หลังก็ไม่ได้ดีมากนะครับเกมรุกก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ Atalanta ตัวรุกอะไรยังดูพร้อมกว่าเพราะยังมีมาริโอปาซาลิชอยู่ครับผม ดูวันซาบาต้าก็ยังอยู่ อะไรอย่างนี้นะครับถ้าฟอร์มอย่างนี้แล้วดูแล้วน่าจะเป็น Atalanta ครับที่จะ ชนะอูดีได้แน่เพราะเกมนี้แล้วก็ถล่มเอมโปลีไป สี่หนึ่ง นะครับเอาเฉพาะในลีกนะแพ้แมนยู สองสาม ไม่เกี่ยวนะครับนั่นจะเป็นลีกคนละรายการกัน นะครับก็ดูแล้ว Atalanta ครับจะชนะ Udinese มากกว่า หนึ่งประตูแน่ๆนะครับดูแล้ว Atalanta ครับแน่นอนวันนี้ ก็พบกันใหม่วันเสาร์หน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ